ความเจริญ จงมาเกิดมีแก่คณะสงฆ์และญาติโยมสาธุชนผู้เข้าร่วมปฏิบัติ ผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ 6 ในการเข้าอบรม นั้น จริงแล้วพอมาสู่วันที่ 6 พรุ่งนี้วันนี้ตอนค่ำก็สวดมนต์อย่างสั้นสุดคือ 8 ชั่วโมงขึ้นไปนะ นั้นตอนค่ำก็จะมีการฟังบรรยาย นะโดยเฉพาะในการทำสมาธิภาวนานะตามที่พระองค์ตรัสสอนไว้นะที่เราฟังประจำก็คือสมถภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน แต่การปฏิบัติ <coughs> ในการทำสมาธิเพื่อต้องการความรวดเร็วต้องการให้เกิดผลได้ง่ายเนี่ยต้องการให้เห็น นะ มีสองอย่างเรียกว่า ปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วยอำนาจของปัญญา แล้วก็เจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยอำนาจของสมาธิ นั้นหลุดพ้นด้วยอำนาจของปัญญา ก็คือพยายามทวนกระแสกิเลสถ้าอยากนอนก็ไม่ต้องนอน ถ้าหิวบางครั้งอดเลยไม่ต้องกิน หรือเอาชนะใจตัวเองตลอด คนนี้นะเหมือนคนนี้รู้สึกว่า น่ารำคาญมากมองเห็นเป็นญาติผู้ใหญ่เราคนหนึ่งมองเห็นเป็นคน น่าสงสารคนหนึ่งมันจะเกิดสภาวะแบบพลิกจิตทวนกระแสกิเลส เอาชนะใจทุกครั้ง บางทีไปทานอาหารนะส่วนใหญ่ที่ท่านทั้งหลายมีโรคมีภัยมาก เวลาไปตักกับข้าวตักอาหาร มองอะไรที่ไม่ชอบมันไม่เอา ถ้าวิปัสสนาปัญญามุตพออะไรที่ไม่ชอบต้องเอาตัวนั้นอะไรที่ชอบไม่เอา <laughs> มันจะทวนกระแสเอาชนะใจนะ ก็จะเข้มแข็งนั้นเวลาตรัสรู้ธรรมหรือบรรลุธรรมก็จะเรียกว่าสุขวิปัสสิโก ผู้ได้วิชาผู้ได้ปัญญาล้วนๆไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชแต่เป็นพระอรหันต์ เหมือนหลวงตา ได้ทำอาสวะกิเลสหมด เพราะการทวนกระแสกิเลสเนี่ยนั้นในยุคนี้บางทีเราต้องเอาชนะใจนะเหมือนอยู่กับครอบครัวบางทีเราได้ปฏิบัติธรรมแล้วต้องใช้ปัญญาหมดเวลาคนข้างตัวบ่นว่าด่า ฟังแบบดนตรีน่าเพราะมากคิดแบบเหมือนดนตรีชนิดหนึ่ง <laughs> เรียกปัญญามุต <laughs> เอาชนะใจตัวเองถ้าเราฟังน่ารำคาญก็จะหงุดหงิดฟังว่าเป็นดนตรีนี่ดนตรีเล่นแต่เช้าเลย <laughs> เล่นตอนบ่าย <laughs> ฟังแบบสนุกไปเลย <laughs> ทำจิตนะเพราะที่เขาว่าเขาด่าทั้งหมดเป็นของสมมติถ้าประเด็นกับวิปัสสนาแล้วเป็นคำที่สมมติขึ้นมาเนี่ย เราต้องทำจิตให้กระจ่าง ทำทิฏฐิกระจ่างเนี่ยเรียกว่าการปฏิบัติที่จะให้เกิดผลมีสองอย่างได้เร็วก็คือ ยุคนี้ต้องใช้ปัญญาเอาชนะ ทวนกระแสกิเลสทุกครั้ง ส่วนเจโตวิมุตติหลุดพ้นนั้นของสมาธิเนี่ย นั่นพอเป็นพระอรหันต์เนี่ย ถ้าบรรลุธรรมก็จะได้วิชาสาม วิชาสามคือบุพเพนุวาติลญาณลึกชาติได้ จตุปริยานรู้การจุติของสัตว์อาสวัคยานธรรมอาสวะกิเลสที่อยู่ในสันดานเนี่ย ให้สิ้นไป เรียกว่าวิชาสามแล้วก็ได้พิญญาหก พิญญาหกมีฤทธิ์ พิญญาหกตาหูทิพตาทิพย์ มีหูทิพตาทิพย์มีฤทธิ์ เจโตวิญญาณกำหนดจิตใจได้ เรียกกับพิญญาหก แล้วก็อีกประการหนึ่งผู้ที่เรียกว่า เจโตมุตติพลังสมาธิก็จะได้จากปฏิสัมภิทาแตกฉาน แตกฉานบางทีตอนพร้อมเกิดจากสมาธิเนี่ย เหมือนที่ โยมเคยได้ยิน หลวงพ่อสนองพูดคือหลวงพ่อ สังวานเขาสารพัดดี ชัยนาท หลวงพ่อสังวานเนี่ย ท่านอ่านหนังสือไม่ออก ท่านเข้ากรรมฐาน แตกฉานตอนพรรษา11ในพระไตรปิฎกเนี่ย รู้หมดเลย หน้าที่เท่าไหร่สอนเรื่องอะไรหมดเลยโดยเนี่ยก็แตกฉาน ก็เรียกเกิดปฏิสัมภิทาเกิดการแตกฉานหรือ เมื่อก่อนจะมีชื่อหลวงพ่อเตอยู่แถวสระบุรีอาจารย์ธรรมาเล่าให้ฟังว่า เวลาจะไปบิณฑบาตเนี่ยท่านไม่ได้เดินไปแบบพระทั่วไปนะ วันนี้ไม่อยากเดินไปไกลหรอก เอาบาตรไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ ท่านก็ไปนั่งสัก30 นาทีกลับมาเอาข้าวไปฉันเฉย <laughs> เรียกว่าบิณฑบาตกับเทวดาพวกนี้ นั่น ฉะนั้น ถามว่าพวกท่านทั้งหลายเวลาปฏิบัติเคร่งครัดเนี่ยผู้มีเจตเหมือนที่ให้ท่านแผ่เมตตานั้นท่านจำไว้เลย เทวดาเนี่ยมันจะมีความรู้สึก มันได้ยินท่านคิดยังไงนะคิดบาปก็ดีคิด ไม่ดีก็ดีคิดดีมันก็รู้ เพราะเทวดา มันจะได้ยินเราคิดเลย อยู่ที่ไหนก็ได้ยิน นั่นจึงเทพจะรักษาจึงว่าให้ทำปรารถนาเหมือนที่อาตมาบอกให้ วันวันหนึ่งให้แผ่เมตตาให้เนี่ย นั่น เจโตมันแต่ว่ามันเป็นการพักผ่อนที่ดีทำสมาธิเป็นการพักผ่อนพอมีสมาธิจะมี ฌานพอมีฌานมันเป็นตัวปัญญาฌานจะมีความสุข แวบเดียว ความสุขวันหนึ่งแวบเดียวสว่างแล้ววัดเนี่ยฌานจะเย็นเหมือนกับ อยู่ในแก้วครอบผู้ที่ได้ฌานเนี่ย แล้วก็จะมีเหมือน จตุ ปฐมฌานทุติยฌานจะ ตติยฌานนี่จะ จตุตฌานฌานที่สี่เนี่ย ฌานที่สี่เนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยคนที่ได้ฌานสี่ เอาไปแช่น้ำยังไม่ตายเลยเพราะไม่มีลมหายใจ แม้แต่เอาถึงอิ่มอุดลมหายใจละเอียดมาก นะผู้ที่เข้าฌานสี่จะมีฤทธิ์มากนั้นเวลาสมัยพุทธกาลก็เห็นพระโพธิสัตว์ นะพุทธปัจเจกพุทธเจ้านั่ง เห็นอากาศหนาวแถวริมแม่น้ำคงคาเนี่ยเพราะอากาศหนาว ด้วยการ วางจิตเข้าฌานสี่มันจะไม่มีหนาวไม่มีร้อนนั่ง ในสุขพวก คนไปอาบน้ำบางทีก็ร้อนก็จุดเผา จุดไฟก่อไฟในสุดลามไป นะ สมาธิที่ว่าจุดไปลามไปถึง พระปัจเจกพุทธเจ้า พอไม่รู้ว่าเป็นผมไม่ก็กลัวกษัตริย์จะรู้ว่าเพราะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าที่พระราชาเนี่ยพระ ไม่เรียก เคารพนับถือมากพอตัวเองรู้ว่า หัวเผา พระ ปัจเจกพุทธเจ้าที่ พระสามีรักมากครบมากเนี่ย ไม่ได้แล้วก็เลยพาบริวาร500เอาฟืนเลย พากันเอาฟืนมากอง เผาให้ไหม้มอดเลย ท่านเชื่อไหมว่า ไม่มีทางอันตรายเพราะไม้แต่ฟืนนั่นเรียกว่า จตุตฌานฌานเป็นฌานที่มีกำลังแม้แต่ยักษ์มาตีภาษามาตียักษ์ตียักษ์มีกำลังมากแต่ตีเหมือนกับมีอะไรมาเคาะเหมือนอะไรมาปัด พระสารีบุตรตอนเข้าฌานเนี่ยมีคนมามียักษ์มาตีตึ้มเนี่ยเอ๊ะอะไรมาถูกเรานิดเดียว นั่นกำลังของสมาธิสูงมาก นะนั่น ผู้ที่เจโตวิมุตติดุจพระนักสมาธิเนี่ย เรียกว่าเป็นการพักผ่อนเหมือนทำไปพักผ่อนมีความสุขเป็นการ แต่ถ้าต้องการเร่งรัดพวกท่านในรุ่นนี้ต้องเร่งรัดเลยเหมือนคนที่อายุมากพอสมควรแล้วเนี่ยเร่งรัดยอม เอาทวนกระแสเลยอันนี้คนนี้ทำให้โกรธมองเป็นลูกหลานมองเหมือน เป็นคนไม่นานแล้วก็ตายจากเราแล้วอย่าไปโกรธเขาทำไมน่าสงสารมากมองเป็นพลิกจิตพลิกจิตได้เรื่อยๆมันจะค่อยความเคยชิน เหมือนคนไปเสียดสีไปว่าโอ้ถ้าคำนี้มันเป็นคำสมมุตินะจริงแล้ว ถ้าเขาว่าพูดคำนี้เป็นคำเยินยอเป็นคำยกย่องเราก็จะชอบใจอย่าไปติดในคำเนี่ยทวนกระแสเอาชนะใจเรื่อยๆมันก็จะเป็น นะมันจะเป็น การฝึกสติจนตัดกิเลสนะตัดราคะโทสะโมหะเรียกเป็นพระอริยเจ้าหรือเป็น ผู้ที่ สุขายเป็นตัวผู้ได้วิปัสสนาล้วนๆโดยไม่มีนิมิตโดยไม่มีอะไรเลยได้วิปัสสนาล้วนเพราะทำกิเลสให้สิ้นไป เป็นพระอรหันต์เหมือนกัน แต่พวกท่านทั้งหลายส่วนใหญ่ก็ชอบเพราะเวลานั่งสมาธิแค่นั่งสมาธิเกิดสมาธิเนี่ยมันมีความสุข มันมีความสงบมันสุขนั่งปุ๊บติดหลายคนที่เวลาปฏิบัติ ก็จะติดในสมาธิพอนั่งปุ๊บเข้าสมาธิแล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละทั้งวันมันไม่เจ็บไม่ปวดมันมีความสุข ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านอย่าไปให้มันเป็นนะ เขาเรียกว่า มันไม่เกิดปัญญา ฉะนั้นต้องกระตุ้นใช้ยาโอสถที่พระเจ้าวางเอาไว้ ถ้ามันมีความสงบนั่งไปก็สงบอย่างนั้นตลอดต้องใช้ ยากระตุ้น เหมือนท่านปลูกทุเรียนเหมือนปลูกพืชบางทีต้องใช้ปุ๋ยกระตุ้น เหมือนกันแต่นี่พระเจ้าวางยาไว้หมดพอท่านเป็นงั้นมันเกิดปัญญาเพราะความสุขจะไม่เกิดปัญญานั้นท่านเอาสติกำหนดแหละทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างไม่มีตัวตน เดี๋ยวมันผ่านพืชเลยมันจะพัฒนา นั้นถ้าเกิดสมาธิแต่ถ้าได้ฌานด้วยเนี่ยฌานมันจะมีกำลัง พอได้ฌานแล้วมันจะเกิดญาณ เดี๋ยวได้ยินนกคุยกันรู้เรื่อง มันเป็นสมาธิกอไก่เท่านั้นพวกนี้เสื่อมได้ฌานเสื่อมได้ นะได้ยิน หรือ พอมีสมาธิงั้น แม้แต่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เป็นๆเนี่ย ผู้มีฌานบอกว่าต้นไม้เนี่ยมันรกมากท่านอย่าไปอยู่เลย <laughs> พูดแค่นี้นึกใจในนี้เดี๋ยวไม่นานตายหมด นั่นเรียกว่า พลังจิตได้กำลังจิตได้ นั่นเรียกว่า เจโตมุตเจโตมุตก็คือได้เป็นพระอรหันต์ก็คือมีวิชาสามมีปัญญาหกมีปฏิสัมปทาปฏิสัมปติแตกฉานบางองค์รู้ภาษาสัตว์ บางองค์ ไปบิณฑบาต มาเมจัน ตอนนี้ท่านไม่ได้อยู่แล้ว เวลาบิณฑบาต พระไปด้วยเนี่ยห้ามดูนะห้ามดูหน้าโยมบังคับเลยถ้าดูให้ตาบอด พันพาเดิน เดินที่ว่าท่านพาเดินข้ามป่าช้าไป เห็นแต่มาใส่บาตรเปิดท่าน บอกดูอยากดูก็เพราะอาจารย์สั่งไว้เพราะท่านมีฤทธิ์เนี่ยท่านบอกถ้าดูโยมดูหน้าโยม ฉันพูดแบบนักเลงอ่ะให้มึงตาบอดเลย <laughs> ไม่กล้าท่านไม่กล้าประชาดูพออาหารเต็มบาตรอาหารดีทั้งนั้นเลย แปลกมากว่าแต่มันเกิดความสงสัยทำไม มันมาได้ยังไงมันแต่ว่าแม่ พาไปบิณฑบาต7 วันน่ะ นั่นเรียกว่าที่เหมือนหลวงพ่อเตเนี่ยที่ท่าน ได้สมาธิเนี่ยนี่ก็ ปิติสัมปทาแตกฉานเอาบาตรไปวางแขวนไว้ต้นไม้ กลับไปนั่งกุฏิเคย พอสัก 30-40 ลงมาเอาบาตร เปิดบาตรนั่งฉันเฉย <laughs> เรียกว่าเทวดาเอามาใส่ให้นะนั่นสมัยพุทธกาลก็จะมีนะจะมีมากสมัยพุทธกาลคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เวลาจะไปไหนที่กำดาร ก็จะถามพระอานนท์ว่า พระศิวลีไปด้วยไหม อานนท์ รู้ว่าพระศิวลีไปด้วยถ้าพระศิวลีไปด้วย อย่าเดินทางอ้อมเลยลัดไปเลย ทางทุรกันดารไปได้เลย จะไม่ค่อยมีบ้านเรือน แต่อำนาจบุญที่ก็สร้างไว้เนี่ย ด้วยแรงบุญที่ก็สร้างไว้เนี่ย พอไม่มีอาหารก็จะมีเทวดามาใส่บาตรให้เลยเทวดาบันดาลเพราะถ้าไม่มีคนเอามาให้ พวกเทวดาที่อยู่ในผ่านทางผ่านเพื่อ ศีรษะแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะอำนาจบุญที่ก็ทำไว้ เหมือนที่อาตมายกตัวอย่างท่านฟังว่า วันเปิดคอร์สเนี่ย วันที่ 22 เห็นโยมมาเป็นเจ้าภาพนั้นเวลาเราทำบุญด้วยอาหารเนี่ย ทำบุญด้วยการใส่บาตรทำบุญด้วยการช่วยดูแลพุทธศาสนาเนี่ยเราอธิษฐานจิตนะ อธิษฐานจิต ต้นแบบของชาวพุทธเรามีคนที่อธิษฐานจิตเช่น อนุรุทธะ ตอนอธิษฐานจิตก็เกิดผลอานิสงส์มาทุกชาติเลย ด้วยความขัดสนด้วยความยากจนมีความรู้สึกว่าที่เราไม่มีกินไม่มีใช้ทั้งหลายเนี่ยมาจากการเราที่ไม่เคยทำบุญให้ทาน จึงมาชาตินี้ลำบาก นั้นพอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าบิณฑบาต กำลังตั้งตักข้าวมาตักข้าวมากำลังจะทาน แต่ท่านทำไม่ได้หรอกเพราะท่านใจไม่ถึง <laughs> กำลังจะท่านเคยไหมเวลาเราจะทานพระมาเลิกหยุดทานเลยยังไม่ทานแต่เอาไปใส่บาตรหมดเลย <laughs> เพราะท่าน ไม่ได้หรอก <laughs> แต่อนุรุทธะเนี่ย ด้วยความ แม่กว่าจะได้ข้าวทานจะได้มีอาหารมาเนี่ย ดิ้นรนแสวงหาเหนื่อยยากลำบาก คง ปู่ย่าตายายเราสอนว่าเราไม่เคยได้ทำบุญทานเนี่ยเราจึงมาชาตินี้หากินลำบากทุกข์ยากที่สุด คิดอย่างนี้พอคิดนี้เจอพระมาพอดีเลย พระปัจเจกพุทธเจ้ามาจะบิณฑบาตพอบิณฑบาต ตัดสินใจเอาไปใส่บาตรเลย แต่การตัดสินใจใส่บาตรอธิษฐานว่า คำว่าไม่มี เกิดทุกภพทุกชาติคำไม่มีจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย จะขอใส่บาตรขอบุญกุศลเกิดขึ้นต่อทุกภพทุกชาติคำว่าไม่มีอธิษฐานว่าคำว่าไม่มีจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยมีใครเคยอธิษฐานอย่างนี้บ้างยกมือสิ แม่ <laughs> สุดยอดเหมือนกันโยม <laughs> นั่นต้องลองทำอย่างนี้ทำแบบนั้น มันโยมอันเนี่ยโยมชอบใส่บาตรเตรียมข้าวเตรียมกับข้าวเอาแบบอร่อยสุดวางไว้ จะทานมันเนี่ยจะอร่อยเลยพอเห็นพระปุ๊บเปลี่ยนใจเลยไปใส่บาตรหมดเลยแต่อธิษฐานว่าคำว่าไม่มีจะได้มีข้าพเจ้าเลยทุกภพทุกชาติถ้าเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ปีนี้ชาตินี้ แค่นั้นแหละพอใส่บาตรเพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้มีบุญมาก ก็เอวังโหตุเอวังโหตุขอความปรารถนาที่อยู่ในใจท่านขอให้เกิดผลสำเร็จทุกภพทุกชาติเลย แม่ รู้ความคิด <laughs> แต่พระที่รู้ความคิดน้อยนั่นเลยแต่เรายังไม่เข้าใจเราก็ทำเรียนแบบผู้มีเป็นต้นแบบ ท่านเชื่อไหมในสุดพอมาชาตินี้ พระท่านเป็นเจ้าชาย เป็นพระโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ น้องชายของพระเจ้าสุโธทนะเนี่ย เป็นเจ้าชายเหมือนกันนั้นพอเป็นเจ้าชายก็คือการเล่นสกาหรือเล่นพนันกัน แต่พนันกันพวกเจ้าชายสมัยนั้นน่ะ เขาพนันกันด้วยการเล่นแล้วก็พนันขนมกัน อนุรุทธะอาจจะปัญญาไม่ค่อยเก่งสู้เขาไม่ได้ก็เลยหมดขนมหมด พอขนมหมด บอกคนใช้บอกผู้ที่ดูแล พระสนมดูแลว่าขอ บอกว่าขนมหมดเอาขนมมาขนมหมด งั้นเอาไอ้ขนมที่หมดขนมไม่มีบอกขนมไม่มีแล้วขนมหมดแล้วไม่มีเอาขนมไม่มีมา เนี่ยจึงพอไปเอาขนมไม่มีแม่พระมารดาได้ยินโอ้พระโอรสของเราเนี่ย เกิดมาอยากได้อะไรเราให้หมด ไม่มีไม่เคยรู้จักเลย เลยแม่ก็เลยมาพระมารดาก็เลยเอา จานมาแล้วก็เอาฝาครอบให้คนใช้ไปวาง ขนมไม่มีคือเปิดไปไม่มีเกลี้ยงเลย <laughs> เนี่ยเกลี้ยงไม่มีเพื่อต้องการสอนพระโอรส พออนุรุทธะ พอคนใช้เอามาวางขนมไม่มีมาวางปุ๊บเปิดไปขนมเต็มจานหมดเลยขนมมีเต็มจานพอชิม ถูกใจมากอร่อยมากอร่อยมากก็เลยบอกว่าทำไมเอาขนมไม่มีมาทำไมเพิ่งเอามาให้วันนี้น่าจะเอามาตั้งนานแล้วรสชาติดีมากขนมไม่มี <laughs> เพราะเทวดาบันดาลท่านเทวดาผู้มีฤทธิ์เนี่ยพระยอมจริงแล้วตั้งพระยอมชาวพุทธนั้นการทำบุญบางทีเราไม่เคยอธิษฐานการอธิษฐานบารมีนั้นการอธิษฐานบารมีจึงเป็นพระพุทธเจ้ามาจากอธิษฐานเนี่ยตั้งเป้าหมาย หรือท่านรู้สึกว่าเกิดมาชาตินี้เนี่ย การหาเงินหาทองหรือครอบครัวก็มีแต่ความทุกข์ทุกอย่างบางที เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายลูกเกิดมาเขาก็เอาหลานมาให้เลี้ยงรับผิดชอบเขาไม่สนใจเลย <laughs> ว่าแม่จะลำบากตาจะลำบากไหนไม่สนใจเลี้ยงแบบสนุกสนานไปเลยเราก็เลี้ยงรับผิดชอบด้วยความรักนั่นแหละ บางทีลำบากแกก็สู้ นะ อธิษฐานเลยข้าพเจ้าจะไม่ขอเกิด ต่อไปแล้วจะขอเป็นเกิดเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้เป็นพระเจ้าจะไม่กลับมาเกิดแล้ว <laughs> เบื่อ เบื่อ <laughs> เบื่ออธิษฐานปื้ดเลยอธิษฐานเรื่อยๆเบื่อการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันน่าเบื่อมาก เป็นยายก็น่าเบื่อเป็นย่าก็น่าเบื่อ อธิษฐานแต่ท่านไม่เคยทำเนี่ยนั่งแต่อธิษฐานตบารมีนะบารมี10 ท่านเนี่ยตั้งแต่ศีลบารมี ตั้งแต่ทานบารมีเนคขมะศีลบารมีเนี่ย เนคขมะบารมีปัญญาบารมีอธิษฐานบารมีเป็นบารมีที่ใหญ่นั้นเวลาทำบุญอธิษฐานนั้นเนี่ยเรื่องนี้พวกท่านทั้งหลายบางทีเราไม่ค่อยใช้อธิษฐานบารมีเพราะอธิษฐานบารมี บางทีเราทำธรรมดาก็เห็น อาตมาเคย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าโยมมาประจำจะรู้คนเก่าคนแก่แต่คนใหม่อาจจะไม่รู้ โยมคนมีโยมที่ชอบทำความสะอาดเห็นไหมแกจะทำความสะอาด ทุกวันพระทุกวันแกจะมาทำดูแลความสะอาด นะแกรับผิดชอบแกมาทำสามีแกเนี่ย มันเป็นกรรมบางที ตอนแกเป็นสาวแกสวย ใครบ้างเป็นสาวไม่สวยมีไหม <laughs> เป็นสาวสวย <laughs> แกสวยนะพอคนสวยกันก็มารักมาชอบเยอะมาชอบบางทีไม่มีภูมิการเลือกคนอ่ะ เราไม่ได้เรียนไม่ได้สอนลูกหลานการเลือกคนเลือกที่จะเป็นสามีต้องมีบุญบางทีต้องเลือกอธิษฐาน ถ้าได้สามีต้องเป็นน่ะเพราะมีเรื่องมากมายในพุทธประวัติจะมีในคำสอนพุทธศาสนาเราจะสอนสร้างภูมิลูกหลานเราหมดแต่พอดีพ่อแม่เราปู่ย่าอะไรไม่เคยเรียนรู้เลยไม่เคยสอนลูกให้เข้าใจ ยิ่งมีลูกสาวด้วย ในสุด ไอ้คนสาวเนี่ยเป็นสาวไม่ได้มองที่ว่าคนนั้นทำงานเก่ง คนนั้นขยันคนนั้นเนี่ยมองไปที่รูปหล่อมันมองไปที่รูป <laughs> ในสุดก็เลยมาจีบหนีตามเขาไปเลยท่าน <laughs> พอหนีตามไปในสุดนะในสุด ทำให้หนีตามก็คือคนที่ตรอมใจใครครับคุณพ่อคุณแม่แค้นใจรักมากทำไมเป็นอย่างนี้ บาปนี่มันลงผลในสุด สามีก็เลยพอนี้ตามไปก็เลย นิสัยโดยการที่ไม่ค่อยนะก็คือ เวลาเพื่อสบายใจคือกินเหล้ากินเหล้าประจำเลยติดเหล้าเลย <laughs> ตอนนี้ <laughs> นี่มาจากบาปที่เราทำไว้กับพ่อแม่ไม่รู้บางทีนะเลย นั่นแกก็มาทำความสะอาดขยันนะสามีกิน มากินแล้วก็ถ้ากินบางทีกลางมากมีตมาคนเดียวที่กลัวเพราะตมาตีไม่สงสัยนะตมาไม่ได้ตีคนตีกิเลสที่อยู่ในคนตมาจะไม่เคยตีคนตมาบอกตมาจะตีกิเลสไอ้ความดื้อความสน <laughs> บางทีมันนอนเฉยตรงนี้ตมาก่อนตมาชอบถือหวายมาตีขอโทษปัสสาวะแตกแบบนี้เลย <laughs> ตมาไม่เคยตีคนจำไว้เลยตีแต่กิเลสที่อยู่ในคนความดื้อความสนเนี่ยมันต้องตีให้มันแหลกบาลานไปเลย <laughs> ในสุดแกสมัยก่อนแกจะมาดูเครื่องขยายเนี่ยเวลาเปิดเครื่องขยายบรรยายเนี่ยแกก็จะควบคุมดีมาก แต่ถ้าวันไหนโอกาสดี รู้สึกว่ามีเพื่อนคู่หูมาปุ๊บ เป๊กเลยเป๊กเมาเลยพอเมาไม่รู้เรื่องอะไรตอนนี้ พอไม่รู้เรื่องอาตมาเลยตั้งอธิษฐาน ถ้าสร้างศาลานี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ห้ามจับเครื่องขยายนะ แต่จับให้ อันตรายเลยเงี้ยท่านเชื่อไหม จับช็อตปุ๊บกลัวเลยเพราะมันช็อตมันต้องเสียเงินเยอะในศาลา <laughs> อุปกรณ์เนี่ยอธิษฐานจิตจึงเห็นอานิสงส์การอธิษฐานนั้นเวลาท่านจำไว้เลยเนี่ยโยมทั้งหลายเนี่ย เราได้มาเรียนกรรมฐานบอกลูกหลานเลยนะที่เราไม่ค่อยมีเพราะบุญกุศลที่เราไม่ได้ทำมาก่อนมาก จึงลำบากนั่นเราพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญที่เราเกิดมาร่ำรวยเกิดมายากเกิดมาสวยเกิดมา จึงสมัยพุทธกาลจะมี มีอุบาสิกา ผู้มีปัญญาเห็นความมหัศจรรย์ ทั้งที่พ่อแม่เดียวกันน่ะทำไมเกิดมาจึงหน้าตาต่างกัน ก็เลยไปถามพุทธเจ้า พระองค์ทำไมแม่ก็คนเดียวกันพ่อคนเดียวทำไมหน้าตาหนูกับพี่เนี่ยต่างกันมาก พี่ขาว สวยแต่หนูดำปี <laughs> ทำไมต่างกันนี้เพราะพระองค์เป็นสภาพ พระองค์มีญาณเนี่ยเจตพระองค์เนี่ยรู้จักการจุติของสัตว์ สัตว์ที่เกิดมาเนี่ยบางทีเหมือนข่าวทุกวันเนี่ย มีฝรั่งสองสามีภรรยา บางทีไม่แน่นอนแต่ถ้ามาดูแล้วมันลงข่าวมาบอกว่าพ่อแม่ดำปีเลยแต่ลูกขาวจั๊วะเลยมันเปลี่ยนกันในโรงพยาบาลหรือเปล่า <laughs> ยังคิดอยู่ <laughs> แต่สมัยพุทธกาลเนี่ยไม่ใช่สมัยพุทธกาลพระองค์ก็เลยพยากรณ์ให้ฟังว่าที่บุญกุศลที่เราเกิดมารู้กันที่เกิดมามีบุญเกิดมาร่ำรวยเกิดมาชาตินี้เพราะเราเคยทำบุญให้ทานมากพอเกิดมาชาตินี้จึงร่ำรวยถ้าเกิดมาไม่มีกินไม่ใช้ส่วนใหญ่ปรามาสไม่เคยทำบุญให้ทานแล้วก็เกิดมาพิการพิกล ทำบาปเกี่ยวกับทำบาปสัตว์นะ ยิ่งหากินไม่มีหากินไม่มีกินไม่มีใช้ส่วนใหญ่มาจากปรามาส ผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนพวกท่านปฏิบัติธรรม บ้าไปนั่งสมาธิมันได้อะไรบ้างบ้าอะไรมั่งเนี่ย ไปว่าอย่างนี้กรรมแรงมากปัญญาจะบอดเลยพวกนี้มันจะมีปัญญามองสิ่งที่เขาทำดีไม่เห็นกรรมมันจะลงโทษ นั่นเรียกว่าผู้ที่มี รู้จักการจุติสัตว์พระองค์ก็พยากรณ์ว่าเกิดมาสวยเพราะมีศีลเขารักษาศีลเกิดมาชาตินี้ไม่ต้องทาแป้งก็สวยเพราะบุญกุศลที่ก็บางคนทาขนาดไหนก็ไม่สวย <laughs> เพราะบุญนั้น ศีลทำให้สวยทานทำให้รวยนะภาวนาเนี่ยทำให้เกิดปัญญาการภาวนาผู้มีปัญญามากทำไมบางคนเกิดมาสวยแต่ไม่มีปัญญาค่อนข้างไม่มีสมองเพราะเขาไม่เคยทำภาวนา นะ นั้นแต่พอท่านมาปฏิบัติธรรมเนี่ยทำสิ่งใดท่านทำครบทานก็ให้ ศีลก็รักษาภาวนาก็ทำนั่นพอเกิดมาชาติหน้า สวยด้วยรวยด้วย สมองดีอีกต่างหากไม่มีใครต้มตุนได้ <laughs> อันนี้สองมันเป็นไปมาหมดนั้นเวลาท่านทำบุญเนี่ยจังหวัดสิงห์ถามอ่ะท่านไม่เคยเรียนแบบผู้มีบุญมากพระอนุรุทธะเนี่ยนั้นต่อไปเนี่ยท่านลองทำบุญและอธิษฐานจิตอย่างนั้น นะนายอันเข้าใจหรือเปล่า หลับแล้วมั้ง <laughs> เวลาจะใส่บาตรข้าพเจ้าจะขอเรียนแบบพระผู้มีบุญมาก นึกถึงที่ไม่คำไม่มีคำไม่มีจะได้ไม่มีแก่เราใส่ไปเกิดชาติใดให้มีกินมีใช้คำไม่มีจะได้มีก็ทำบุญเพราะเราเรียนแบบ พระเจ้าแล้วเมียนโยมเนี่ย บางคนมานั่งสมาธิไม่ได้นั่งเจ็บปวดเจ็บแขนเจ็บขาเนี่ยพอดีแกเพิ่งตายไม่นานเนี่ย ลูกสาวเพิ่งลากลับเมื่อวานน่ะ ขมขำอ่ะ ขมขำปวดหลังมาปวดหลังมาเป็นสิบสิบปี นั่งไม่ได้นั่งกับพื้นแบบพระท่านไม่ได้ปวดหลังแล้วก็เจ็บเส้น อาตมาบอกว่าต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็ทำสะอาดห้องน้ำไปเรียนแบบพากุละผู้มีบุญมากผู้มีโรคมีภัย เกิดมาชั้นนี้จึงมีโรคภัยนั่นแกก็ไปขอพากุละผู้เป็นพระเจ้าข้าพเจ้ามาทำห้องน้ำเนี่ยที่ความเจ็บแขนเจ็บขาปวดเส้นปวดหลังเนี่ย ด้วยการทำตามพระอรหันต์ เจ้าที่มีบุญมากเนี่ยแกก็ไปทำ นะท่านเชื่อไหมว่าท่านทำให้แม่ทำให้สามีทำให้ลูกทำห้องน้ำที่สะอาดที่สกปรกก็ชอบทำในช่วงหลัง เคยนั่งไม่ได้เคยเจ็บหายหมดเลยท่าน นั่นเวลาจะทำบุญเรานึกถึงเพราะเราเป็น ผู้เป็นต้นแบบที่พระองค์ในสุตตันตปิฎกหรือในคำสอนพระองค์จึงวางระบบไว้นั้นเวลาเราคิดอะไรมาเราทำเรียนแบบตรงนี้ทำไมผู้นี้มีปัญญามากนะ ภาษาบุตรผู้มีปัญญามากนะ บางที เรา เอาตำรับตำรามาถวายเพื่อเกิดปัญญาภาษาบุตรนะ นั้น เรามีที่ไปที่มามากมายแต่เราไม่ค่อยแม้แต่เรื่องครอบครัวเดี๋ยวเวลาไม่พอพอดูเวลาก็หมดเพื่อต้องการให้ท่านปฏิบัติเดี๋ยวตอนบ่าย <laughs> พูดตอนบ่ายจบแล้วก็คงไม่จบถ้ายังไม่จบเดี๋ยวข้อหน้ามาต่อ <laughs> เพื่อให้ท่านได้ปฏิบัติในรูปแบบของการเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อเกิดบุญกุศลที่มากขึ้น จะถวายให้พระบัดเปลี่ยนจันททูปโมจันททูปโมจันททูปโม ด็อกเตอร์นะ จะว่าได้ชยาผิดนะ
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกัน กราบ กราบ กราบ